ในงานคอนเสิร์ต
อ๋อครับผม
ตั้งใจเซอร์ไพรส์เลยใช่ไหมคะพี่แบร์
อ๋อ ตอนแรกจะไปเซอร์ไพรส์ครับผมเอ่อสักพักหนึ่งหาตั๋วไม่ได้ครับ <laughs> ก็เลยต้องขอ ขอขอตั๋วจากน้องกับคุณแม่แม่ปลา เออก็เลยไม่เซอร์ไพรส์เลย
แต่เราก็แบบร้องได้เต้นได้ในในเพลงนั้น
เล่นได้เนาะ
ก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบซ้อมเพลงอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยฮะเราเราก็พอที่จะพอที่จะรู้อะไรเงี้ย ครับ ก็ก็ก็มีมีเห็นในคลิปเขาก็เปิดคลิปให้เราดูอะไรเงี้ยครับผม
แต่ข้างเวทีก็คือโยกแบบเออให้กำลังใจเต็มที่
เออ ก็เราก็ enjoy จริงจริงๆไม่ไม่ใช่แค่แบบตอน part ของน้องแต่ว่าทั้งคอนเสิร์ตก็สนุกมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเออพอแบบพอเป็นเป็นของน้องเราก็แบบเหมือนกับเราก็ดีใจที่เราได้ดูอะไรเงี้ยครับคือปกติเราเป็นแต่คนที่อยู่บนเวทีวันนึงเรามาอยู่ข้างล่างแล้วมันรู้สึกแบบมันรู้สึกอิ่มเหมือนกันนะครับเออเวลาที่ได้ดูคอนเสิร์ตแล้วก็เออแฟนคลับรอบๆก็แบบเป็นกันเองด้วยอะไรเงี้ยฮะก็ก็ดีใจที่ได้ที่ได้ไป
แต่ช่วงนี้ทำไมหวานกันมากเลยฮะ น้องไปทำงานก็แบบไปรับอะไรอย่างงี้แล้วไป
อืม เหมือนมันเป็นเวลาที่แบบเราเราเริ่มเราเราเริ่มเริ่มว่างด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบ ก็เทให้เขาด้วยอะไรเงี้ย
คืออยากได้ใช้ชีวิตจะใช้ในการดูแลกันอย่างเงี้ยเหรอครับอยากใช้เวลาในการดูแลกัน
อืม เออประมาณนึงครับคือถ้าสมมติว่าเราว่างแต่เขาไม่ว่างบางทีเราก็ไปหาเขาที่ที่ทำงานอะไรเงี้ยครับก็ก็แล้วแต่ว่าจะยังไงบางทีเราก็ไปเที่ยวของเราไปเดินเล่นเดินอะไรของเราก็ก็มีบ้างอะไรเงี้ย
เวลาว่างส่วนใหญ่ให้น้องหมดเลย
ก็ก็ประมาณหนึ่งใช่ครับใช่
มาช่วยแบ่งเบาภาระ
คิดถึงหรือยังไงคะพี่แบร์คิดถึงอยากอยู่ใกล้ตลอดเวลาหรือไงคะ
ก็ก็คงจะเป็นเป็นอย่างนั้นด้วยแหละครับเราก็ไม่ไม่ค่อยได้เจอกันด้วยอะไรเงี้ยพอพอมีโอกาสได้เจอเราก็เราก็อยากที่จะจะให้เขาถ้าเวลาเขาเหนื่อยเขาทำงานเราก็ไปให้กำลังใจเขาแล้วเห็นหน้าเราอย่างเงี้ยเราก็แบบมีความสุขกันแล้วอะไรเงี้ยครับผม
ก็เลยมีช็อตที่เราไปอ้อนเหมือนแบบมีภาพพี่แบร์
อ๋อตอนนั้นน่ะอยู่อยู่ในงานแล้วทีนี้มันเป็นช่วงพักเฉยๆฮะแล้วก็พอดีช่างภาพเขาถ่ายเก็บไว้ถูกจังหวะพอดี
เออ
อะไรเงี้ยเราเราก็เลย
เขินพี่ ค่ะเขินไหมคะคือแบบพอมีช็อตนั้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอ้อนน้องอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ก็ผมก็ไม่เขินแต่ว่า เราเราเป็นคนลงเองด้วยอะไรเงี้ยเราเราก็มองว่ามันน่ารักดีอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม
จริงๆเป็นคนติดแฟนขนาดไหนคะสำหรับ
หลายคนแซวว่าแบบว่า
เออ
เออณเดชน์อะไรอย่างเงี้ย
อีมุงมิง
เออ
เรียกว่าเป็นคนติดแฟนได้ไหมคะ
ติดแฟนไหมคะ
ก็ จะว่าอย่างนั้นก็ก็ ก็ก็ได้ครับผมขอบคุณครับ ก็เราเราถ้าเรามีเวลาเราก็เราก็คงคงอยู่กับเขาอะไรเงี้ย
ความรักมันล้นทะลักหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ ผมว่ามันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเนาะเออ เออเหมือน
อย่างที่เขาบอกว่าแบบ
ฮะ
น้องเขาบอกบอกรักน้อง
บอกรักกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ยาย่าบอกว่าบอกรักมากกว่าสู้ๆอีก
ก็บอกปกติ
เออ
จริงๆบอก
บอกยังไงคะบอก
ทุกวันเลยไหมครับ
โอ้โห ยาย่าได้เปล่าคะ
อ๋อแต่
ฮะ
เหมือนแม่
ฮะ
สมมติว่าเป็นญาญ่าได้ไหมคะ
ครับผม ฮะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
วันละกี่รอบคะของรัก
ก็ก็บอกบอกเรื่อยๆถ้ามีโอกาสก็บอกอะไรเงี้ย
คือเป็นคนไม่ได้เขินที่จะแบบ แสดงความรักสำหรับณเดชน์
แสดงความรักต่อกันใช่ไหม
ไม่เขินจนกระทั่งพวกพี่ถามนี่แหละ เออ
ไม่แต่เห็นให้สัมภาษณ์บอกว่าคิดถึงเรื่องงานแต่งแล้วต้องให้สมเกียรตินู่นนี่นั่น
อ๋อ
เออ
ก็มันก็ธรรมดานะเราก็ต้องมองแบบมองฝันฝันอะไรไว้
ค่ะ
บ้างอะไรเงี้ยมันก็คงต้องมีเข้ามาบ้างแหละเวลาที่เราแบบเออชีวิตเรามันมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยชีวิตคู่อะเนาะแต่ว่าเราก็อยากจะทำให้ทุกอย่างมันมัน perfect ที่สุดสำหรับเขาทุกเอ่อตอนนี้ทุกอย่างก็คงเป็นเรื่องของเวลานะฮะกับกับจังหวะมากกว่า
ตอนนี้คือยังไงทำกันบ้านไว้ก่อนเหรอฮะเก็บเก็บเล็บเล็บไว้ก่อน
อืม ตอนอืมก็ก็มีคิดคิดไว้อะไรประมาณนึงอะไรเงี้ยครับ เอ่อก็สุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปคุยกับกับ ที่บ้านเขาใช่ไหมถ้าถ้าจะถึงวันนั้นจริงๆอะไรเงี้ยอ่าเพื่อเพื่อให้มันแบบ มันเป็นความเหมาะสมอ่าได้
อัน
สากลด้วยอะไรเงี้ย
อันนี้เราคิดร่วมกันแล้วหรือว่าในส่วนตัวเราวางแผน
เอ่อคิดไปเอง คิดไปเองทั้งนั้น
คือคือยังไม่ได้คุยกับญาญ่าเหรอคะเคยคุยกันเรื่องนี้ไหมคุยขำๆก็ได้
acting นี้
ก็ไม่ไม่เชิงคงขำๆมากกว่าไม่ไม่เคยพูดจริงจังเลยไม่เคยพูดจริงจังไม่ไม่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบคือไม่ไม่ใช่ว่าไม่จริงจังนะแต่ว่าไม่ได้แบบ take it serious มากตอนนี้อะไรเงี้ยฮะ
อย่างพอข่าวออกมาอย่างเงี้ยผู้ผู้ใหญ่เขาถามไหมว่าแบบจริงๆเห
คือเหมือนเรารู้สึกว่า
ไม่มีไม่มีไม่มีถามไม่มีแบบเมื่อไหร่ไม่มีคาดคั้นไม่มีอะไรเลย
รออะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่เด็กๆอะมันมันมันก็สมัยนี้แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับความความตั้งใจของเด็กๆว่าว่าจะไปทิศทางไหน เออไม่ไม่ได้มีซีเรียสแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องถ้าสมมุติว่าเกิดขึ้นจริงๆนะคงเป็นเรื่องตามโหราศาสตร์หรืออะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยที่ที่ที่น่าจะต้องมีมีบ้างเพื่อความเหมาะสมความ
แต่เรามองไหมคะว่าแบบอีกกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยไม่เกินกี่ปี
มงคล ไม่ได้เร่งนะครับไม่ได้เร่งแล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้มันนานจนเกินไปอันเนี้ย มัน มันบวกกับยิ่งโควิดยิ่งอะไรด้วยใช่ไหมฮะงานมันก็ย่นกลับมาอีกใช่ไหมครับมันก็เลย มันก็เลยทำให้เราต้องกลับมาโฟกัสที่งานมากกว่าตอนนี้ประมาณนั้น อืมแต่แต่เชื่อถึงผมไม่ได้พูดอะไรมากแต่ว่าระหว่างผมกับเขาก็จะรู้กันดีว่าว่าว่าเราเราอยู่ประมาณไหนอะไรเงี้ย อ๋ออ๋อ อ๋อที่มีคนไปเอ่อไดคัสใช่ใช่ใช่น่ารักดีครับน่ารักดี
เห็นแล้วมันทำให้เราอยากมีอยากมี
อย่างเดียวถ้าเรา ถ้าเราได้มีลูกหน้าตาอย่างนั้นเราก็คงจะน้องไม่ให้ใครจับเลยแบบว่า ตัวเราเองเรายังแบบเฮ้ยมือเราสะอาดหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเนาะเออต้องเป็นห่วงมากอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ว่าจะ ถ้าสมมติเรามีว่าจะเป็นแบบไหนเราก็เราก็ยินดีรับไปอยู่แล้ว
เคยเคยเห็นภาพตัวเองเป็นคุณพ่อไหมคะ
เออ อืมก็ก็คงต้องเป็นงานที่เราเราต้องมั่นใจแล้วว่า เราจะเราเราจะมี เด็กคนหนึ่งเราจะมีลูกอะไรเงี้ยเราก็ต้องมั่นใจแล้วว่าเราจะทำหน้าที่นี้ได้ดีพอหรือเปล่า
แต่เราชอบลูกสาวเหรอ
เออ ลึกๆอะครับลึกๆอยากได้ลูกสาว
อืม
แล้วน้องย่าอยาก
นี่เรามาคุยกันตรงนี้ได้ไง
เออ
เรามาถึงขั้นนี้ได้ไงเนี่ย คุยเรื่องงานดีกว่าไหมอะ
ไม่ไม่แต่งานแต่งเราบอกว่าจะให้เขาแบบไม่ลืมต้องจำอะไรอย่างงี้คือยังไงนะ
ฮะ
moment คืออะไรที่ให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้
อ้าวอ่าถ้าพี่แป๊ะจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แฟนพี่แป๊ะจะทำยังไงทำให้เขาแบบว่ามีความสุขใช่ไหมล่ะ
เออเออ
เราก็ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
แต่พี่ไม่มีแฟนพี่ไม่ get แต่ถ้าณเดชน์คือต้องยังไงต้องยังไงตอนนี้วางแผนไว้คร่าวๆว่ามันต้องยังไง
ไม่ต้องเลย ฮะ แล้วก็คิดคิดไว้อ่ะแบบเพ้อเพ้อเพ้อไปอย่างเงี้ยคิดไปเรื่อยฮะ
อ่า
เออสุดท้ายแล้วตอนตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยเพราะโควิดมาแล้ว
อ่า
อืม รอดูไปก่อนรอดูไปก่อนรอดู
เซอร์ไพรส์หรอเนาะ
ฮะ
ไม่มีเซอร์ไพรส์หรอก
ยังยังไม่ใช่แบบว่าเร็วๆนี้ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าบอกบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์
ใช่
โอเคนะ
ไอ้คนหล่อลวง
เออไอ้คนหล่อลวงสองธันวาคมนี้อ่ะ
มามาครับ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สาธุ
หวังไหมคะ
อยากให้ทุกคนไปขำกันอยากให้ทุกคนไปฮา นักแสดงทุกคนนะทีมงานแบบบททุกอย่างนี่ฮามากๆเลยแล้วก็มันด้วยแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การทำ mission แผนการหลอกลวงนึกว่าหนังฮอลลีวูดนะฮะไอ้คนหล่อลวงสามธันวาคมนี้รับรองฮาทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนและฮาจริงๆด้วยไม่ได้โม้
เออเหมาลงไปดูกับน้องแล้วไหมคะพี่ณเดชน์เหมาลงให้น้องด้วยไหมคะ
ฮะ เอ่อเหมาลงน่าจะใช้หลายตังค์ เชิญญาญ่าไปดูกาล่าดีกว่า บัตรเพรสฟรี
เผื่อแบบว่าให้แฟนคลับไงแฟนคลับ
อ๋อโอ้ยแฟนคลับแฟนคลับผมได้ข่าวว่าเหมาลงกันแล้ว ครับขอบคุณครับ
เออ
ครับ
ส่วนญาญ่ากาล่าเนาะ
ญาญ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวนัดเดี๋ยวนัดไปอีกทีครับ